เมื่อไรเรามีความรู้สึกในตัวเราว่าเอ๊ะกูนี่ใจมันแข็งเนี่ยว่า ใจวะ เรามีความรู้สึก เล่ตรงไหนพี่น้องเล่ตรงที่ว่า อีมามายังเราไม่ได้มายัง เย็นนี่ชอบนี่ด้วยมายังเรื่องดีๆนะชอบนี่แต่เราไม่ได้ทำโดยเพื่อน อ่ะ นั่นนั่นใจแข็งพี่น้อง <coughs> ข้อที่สองมันเหล่า ดัลมะ ปะดบาดนังเกา ข้อที่สองมันสุขภาพแย่ มันแคบมันเหมื่อยมันอะไรต่ออะไรไม่รู้ ฮึปันปลือเลวอันนี้ฮะ ถ้ามันเกิดแบบ <coughs> มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาในตัวเรา สองข้อเลยพี่น้อง สองข้อแล้วข้อแรกมันเกิดใจแข็ง เย็นอยากจะทำความดีแต่ไม่ได้ทำโดยเพื่อน ข้อที่สองสุขภาพแย่ <coughs> ละมอปะดบาดัน ข้อที่สามรายเข้าไปเลยครับพี่น้องครับตัดตันก็ ปะดอริสกีอังเกา ริสกีทุกห้าม แทนที่จะได้ริสกีมากๆมันยังมันถูกกักขังเสียมันถูกห้ามเสีย ได้ไม่มากนี่ เริ่มพันผือเร็วอันนี้อ่ะ พี่น้องผู้มีเกียรติที่เคารพหลักทุกท่าน เมื่อเหตุการณ์นี้มันเกิดแก่ชีวิตใคร ถามว่า มาจากไหนวะ อันนี้ศาสนา พี่น้องเคยได้ยินใช่ไหม คนนั้นมันตายเรื่องรูเบาหวาน เอาฟังตัวนี้ก่อนไปน้องคนนี้มันตายเรื่องโรคเบาหวาน เออคนนั้นตายโรคอะไรวะเบาหวาน โอ้อีกคนหนึ่งตอบเราว่าเอ๊ะ ไม่ตายเบาหวานเบื่อหมาก็ตายเบาหวานเองนู้หมาพวกพวกนี้เป็นเบาหวาน เชื่อเป็นกรรมพันธุ์ อันนี้มันได้แต่แต่มันได้ตายโรคเบาหวานเพราะหมามันปลามันในผีแต่มันหนองแต่มันมันเป็นโรคเบาหวานเพพวกนี้มาด้วยเชื้ออ่าเราเรียกมันได้ใช่ไหม อ่าอีกที่แล้ว ไอ้เบานี้ตายโรคมะเร็ง เอามะเร็งดูตัวชายมันตายโรคมะเร็งอ่ะปามกันตายโรคมะเร็งอ่ะมันมันมันกรรมพันธุ์มันติดเชื้อกันอ่าเราเรียกมันใช่ไหมแต่พอมาเรื่องศาสนาพี่น้องผู้มีเกียรติที่เคารพมันก็ไกลๆนั้นนะ โรคมันติดต่อกันมา ใจของ ของคนนี้ใจแข็ง ใจแข็ง ไม่ได้ปฏิบัติศาสนาด้วยเพื่อน ร่างกายสุขภาพอ่อนแออ่อนเพลีย ริสกีห้าอยาก อับอะไรมาลิกอิบนีดีนัดแกบอกว่ามาโกกะตะวีอุเลมูบาวซอังเกา พวกฐานถ้าว่าเกิดเหตุการณ์สามประการนั้นในชีวิตของท่านท่านจงให้รู้เสีย ท่านจงรู้ซะ อะไรอ่ะ Telah berkata-kata pada barang yang tidak memberi manfaat akan dikau. ไอ้นี่เชื่อมันเป็นครับเชื่อที่ทำให้สร้างประการเกิดในชีวิตเรานั้น มาลิกอิบดีนีนัดบอกว่า เพราะเหตุมึงนั้นปะทะบาเรานะเพราะเหตุมึงนั้นพูดอะไรไปล้วนแล้วไม่ได้ประโยชน์ให้มึงเลย นี่เทมาพี่น้องครับ เราพูดข้อไม่มีประโยชน์ ฮีดเดียวหรอกเทมามันพี่น้องไม่น่านึกใช่ไหม เราพูดไร้สาระ <coughs> ที่พี่น้องที่เคารพคำพูดที่เราเปล่งออกไปนะมันมีอยู่สามชนิดชนิดที่หนึ่งคำพูดที่ดี ชนิดที่สองคำพูดที่บาปคำพูดที่ไม่ดีชนิดที่สามคือ บาปก็ไม่ บาปก็ไม่ใช่ บุญก็ไม่เชิง มันสามชนิด แต่ไอคนนี้มันพูดด้วยมันไม่เรียนรู้ศาสนาไปหรอกครับมันพูดตามหลักดวงมันนั่นวันวันหนึ่งไม่รู้กี่พันคำหาร่ำไม่เข้าเหลืองเหลืองอ่ะ ไอ้บ่าวนี้นั่นแน่นอนเลยสิ่งที่เกิดขึ้นจากคำพูดของมึงที่มึงพูดไม่ไก่เข้าเหลืองนั้น หนึ่งมึงใจแข็ง สองมันสุขภาพอ่อนเพลีย สุขภาพไม่แข็งแรงและแก่เร็วกัน และกับประการที่สามริสกีห้าอยาก ริสกีมันฟืด พี่น้องนึกถึงไหมพี่น้องครับ ถ้าเราไม่ฟังกีตาร์ไม่ฟัง ศาสนาพี่น้องครับนึกไม่ออกเลย เพราะไม่มีใครฟันธงให้พนัน แต่ถ้าเราบอกฟังศาสนาพี่น้องนึกออกได้ว่าอ๋อ ไอ้นี่บอกเกิดของใจแข็ง บอกเกิดของสุขภาพอ่อนแอ บอกเกิดของความจนริสกีห้าอย่าง ความจนและริสกีห้าอย่างคือจนแล้วพี่น้องเกิดมาจากอะไรพี่น้องครับเกิดมาจากเราไปพูดในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ ตั้งอายุสิบห้าปีพี่น้องเช็คเลย เราเราไม่ได้เรียนศาสนาล่ะ เลือกเราพูดตามระดวงนางลานแล้วก็เปล่าเปล่าเปล่าข้าวหลายเคย ขึ้นขวดในลุงเฮวในฉันไม่เกี่ยวแล่งไปคนที่นั่งฟังนั้นที่เอาผลประโยชน์จากคำพูดมันนั้นเปล่าเลยไม่ว่าที่เอาเรื่องดูเนียไม่ว่าที่เอาเรื่องอะไร ได้ นั่นแหละพี่น้องครับอัลลอฮ์ลงโทษในดุนยาหนึ่งมึงนั้นเป็นคนใจแข็ง โรคที่อัลลอฮ์ให้มันนะหนึ่งใจแข็ง สองสุขภาพ อ่อนแอสามมันจนริสกีห้าอย่าง เพื่อนก็ได้วันหนึ่งห้าร้อยมันได้ไหมไม่รู้เจ็ดบาทแปดบาท แล้วทงวีสามสิบวันต่อได้ต่อได้สักร้อยบาทใจอะพี่น้อง เกิดมาจากเราพูดสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ อันนั้นพี่น้องจำไว้เลย นะถ้าพี่น้องเราทุกคนได้ฟังมาตั้งแต่อายุสิบห้าปีนะชีวิตเราไม่เย่หรอก ชีวิตเราไม่เย่พี่น้องครับไม่เย่ร้อยเปอร์เซ็นต์โน เพราะเรารู้ แต่นี่เราไม่รู้พี่น้องครับว่าอ๋อที่กูแกแกได้จนนี่แกได้สุขภาพแย่เนี่ย บันนี้นี่เพราะเนื่องจากว่ากูนี้ไปพูดข้องถีไม่ได้ประโยชน์ พี่น้องครับ นะ ต่อไปขยายทีนี้ขยายให้กว้างที่เลยเผื่อให้เราได้เข้าใจง่ายๆก็ต่อไปนี้พี่น้องครับเวลาที่เลือก ผมนี่กาแค่แค่เจ็ดสิบ บางเล็บว่าเล็บนี้บางเล็บนี่แปดสิบเลือแล้วถึงพี่น้องโลโลล้านที่อยู่ตรงนี้ก็ห้าสิบหกสิบสี่สิบ เวลาที่เหลือพี่น้องครับอย่าเพิ่งไปจับลองพูดสิ่งที่ไม่ประโยชน์ นึกให้ได้พี่น้องครับ ถ้าเราพูดไปนั้นไม่มีประโยชน์ดูเนี้ยกะ มีประโยชน์อาคิเราะห์ถ้าไม่มีประโยชน์อาคิเราะห์ก็มีประโยชน์ดูเนี้ยให้พูดไปเลย ดีพี่น้องครับ เราพูดเลยเพื่อนก็ได้ประโยชน์นะ ฉันพูดเกี่ยวกับเรื่อง ปลูกยาง พูดเกี่ยวกับเรื่อง การค้าการขาย พูดเกี่ยวกับเรื่อง ทำสวนเกษตรแบบนี้พี่น้องครับคนที่นั่งฟังเขาได้ความรู้คำพูดแบบนี้อัลลอฮ์ไม่เอาโทษ เพราะมันทำให้คนที่นั่งข้างๆนั้นได้รับประโยชน์จากคำพูดของมัน จริงแล้วว่าเป็นเรื่องดูเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราต้อง ใช้ชีวิตมากันละ อีกอันหนึ่งพี่น้องครับพูดแล้วมันความว่าเราพูดแล้วเพื่อนคนนั่งฟังได้ประโยชน์ อีกเมืองหนึ่งละก็คือเมืองอาคิเราะห์แบบนี้อนุญาตให้พูดพูดเท่าใดก็ยิ่งดีขึ้น แต่คำพูดของคนทั่วไปพี่น้องครับที่มันไม่ได้ศึกษาศาสนานี่ มันพูดเฮงเผื่อนมังพูดง่ายใช่เผื่อนมังพูดตะกบุดมังพูดใช่ลายเผื่อนมังพูดเลือนพูดหล่อพูดเล่นไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยพี่น้องครับยี่ห้อนี้ จะได้รับโรคสามสิ่งหนึ่งใจแข็ง สองสุขภาพอ่อนแอสามริสกีถูกถูกกักขังเอาล็อกเอาล็อกกันไว้เถอะ อ่าเพราะฉะนั้นเวลาที่เหลือเราต้องเปลี่ยนไม่พี่น้องครับถ้ามีใครคนหนึ่งว่าชอบพูดสิ่งที่ไม่ประโยชน์นะพี่น้องครับก็ต้องเบรกสักนิด เบรกไว้